อย่าสุไลลืมถิ่มมูลมังอีสานเก่า อย่าสิเผามอดเมี้ยน เสียถิ่มบ่มีเหลือ บัดว่าเทื่อมื้อหน้าสิพาเอาให้เฮืองฮุ่ง อีสานเฮาสิพุ่งไปหน้าเก่าแต่หลัง สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เรื่องเล่าเดาๆ ของชาวบ้าน มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องตำนานเถียงนาเนาะ คนอีสานเก่าสมัยก่อนนี่เนาะ คือสิฮู้จักเถียงนา เถียงนานี่เป็นคล้ายๆ กระท่อมน้อยๆ บางเถียงก็ใหญ่ บางเถียงก็น้อย บัดทีนี้ตำนานมันนี่มีอยู่ว่า มีชาวนาอยู่สองคนเนาะ ให้ชื่อพ่อใหญ่ดำกับพ่อใหญ่แดงก็แล้วกันเนาะ เฮ็ดนาอยู่นำกันสมัยก่อนนี่ ก็สิมีเฮ็ด มีควาย มีไถ มีคันไถ มีหยังแหน่ล่ะ มีบักจก มีเสียม มีหยังแหน่ซี้นะ เฮ็ดนาอยู่นำกัน บัดทีนี้เฮ็ดไปมื้อใดมื้อหนึ่งก็อยู่นำกันมาแต่ม่อๆ แม่ๆ หั่นละ ไปนาแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านแล้วก็ไปนา เซาฮ่มเซาหยังอยู่นำต้นไม้ใหญ่ๆ นำต้นบักค้อแหน่ ต้นบักขามแหน่ เป็นโพนเป็นหยังนั่นแหละ ก็จิ บัดทีนี้มื้อหนึ่งก็เลยเกิดการหลงนะ แฮ่งอยู่ไปแฮ่งโดน บัดนี้ก็หลง หลงที่หลงทางเจ้าของ บัดนี้ก็เถียงกันซะแล้ว เอ้า ไฮ่นาไฮ่นี่มันของข้อยบ่ พ่อใหญ่ดำก็ว่าเนาะ พ่อใหญ่แดงก็ เอ้า มันของเจ้าจั่งใดอันนี้ มันของข้อยเด้อนี่ ไฮ่นาไฮ่นี่ข้อยเป็นคนเฮ็ดมาแต่ใด บัดนี้ก็เกิดปากเสียงกันแล้ว บัดนี้จากที่เคยกินข้าวกินหยังนำกัน เฒ่ามาก็เป็นไปทั่วนะ ก็ผิดกันบัดนี้ ผิดกันแล้วก็เลยเถียงกันบัดนี้ สิเอาไฮ่นาให้ได้นะ ขีดแดนแบบนี้มันแม่นของเจ้า นี่แดนนี่มันของข้อย ตัดสินใจแล้วบัดนี้ แบ่งที่กันให้มันชัดเจนบัดนี้ แบ่งที่เสร็จ ก็เลยเฮ็ดจั่งใดล่ะ ค่อยสิจำได้ล่ะบัดนี้ ว่าซั่นว่า พากันเว้ากันเด้ จั่งใดเขาสิจำที่เจ้าของได้ ก็เลยตัดสินใจพากันเฮ็ดกระท่อมซั้นแหล้ว จองนะ เฮ็ดกระท่อมจองที่เจ้าของ ก็เลยว่าเฮ็ดเป็นพอได้อยู่ได้เซานะ แบบว่าที่เจ้าหม่องนี้เด้อ นี่กระท่อมนี่ก็นี่เป็นของที่ข้อย กระท่อมนี่ก็จะเป็นกระท่อมข้อย กระท่อมนั่นก็เป็นกระท่อมเจ้า บาดนี้ อยู่มาเรื่อยๆ บาดนี้ ก็เลย เอ้า เฮาสิเอิ้นอันกระท่อมที่เฮาเพิ่งพากันสร้างกันเฮ็ดขึ้นมานี่ เอิ้นว่าจั่งใด ว่าซั่นว่า พ่อใหญ่ดำกับพ่อใหญ่แดงก็ปรึกษากัน เอ๊ะ มันเกิดจากหยังอันกระท่อมนี่ ว่าซั่น ก็เลยพากันถามกันนะ พ่อใหญ่ดำก็เลยว่า เอ้า มันเกิดจากหมู่เฮาพากันเถียงกันนี่แหล้ว ว่าซั่นว่า เถียงกันเรื่องหยังล่ะ พ่อใหญ่ดำก็เลยว่า เอ้า ก็เถียงกันญาตินากันนี่เด้ ว่าซั่นว่า ก็ย้อนเจ้าตั๊วพากันว่าไฮ่นาไฮ่นี่เป็นของเจ้า ว่าซั่นว่า เถียงเฮ็ดนา ว่าซั่น เถียงกันเอานา เอ๊ะ เฮาสิตั้งชื่ออั่นกระท่อมน้อยๆ นี่ว่าจั่งใดดีน้อ ว่าซั่นว่า
เถียงนา
ทีแรกก็ตั้งชื่อว่าเถียงเอานานั่นล่ะ ว่าซั่น ยาวโพดนะ คนไทยอีสานก็มักหยังเว้าหยังสั้นๆ เนาะ ก็เลยเถียงจากคำว่าเถียงเอานา ก็เลยเหลือแต่คำว่าเถียงนา ว่าซั่นว่า เถียงนา เถียงนา มาฮอดซุมื้อนี้แล้ว นี่เป็นตำนานของเถียงนานะครับ พ่อใหญ่ดำกับพ่อใหญ่แดงเป็นคนตั้งชื่อ ก็เลยเอิ้นเถียงนามาฮอดซุมื้อนี้นะครับ ไผมีข้อมูลดีๆ ที่เป็นตำนานที่ขี้เดาขึ้นมานะครับ ก็พากันคอมเมนต์ได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ผมอาจารย์ตุ้ยก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ